สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพจดังไม่ยอมเตรียมแฉลากไส้ครูไพบูลย์งัดหลักฐานเด็ดการันตีความแซ่บเผ็ดมันนัว ยังเป็นประเด็นร้อนแรงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งเมื่อทัวร์ลงผู้จัดการสามีกระต่ายพรรณนิภาหลังหญิงสาวปริศนาที่คาดว่าเป็นอดีตภรรยาออกมาแฉวีรกรรมเช้าจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งโดยเธอนั้นได้พูดถึงอดีตสามีและเด็กนักร้องที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังในขณะนี้ซึ่งมีผู้เข้าชมในคลับเฮาส์กว่า แปดพัน คนแต่ก่อนจะเป็นค่ายเพลงผู้จัดการเป็นครูมาก่อนและมีภรรยาแล้วอยากจะเปิดค่ายเพลงเลยชวนกันกับภรรยาในคลับเฮาส์ซึ่งภรรยานี้ถึงขั้นไปกู้เงินมาเพื่อมาทำจากนั้นเลยได้เจอกับกระต่ายตอนอายุ สิบสี่ และนักร้องอีกคนที่เป็นผู้ชายช่วงแรกผู้จัดการมาบอกกับภรรยาว่ารักเด็กกระต่ายเหมือนลูกเวลาไปห้างก็จะชอบให้เงินกระต่ายแต่ผู้ชายไม่ให้เมียไม่นานนักผู้จัดการจับได้ว่าเด็กที่ปั้นมาได้กันเองมาร้องไห้ฟูมฟายกับภรรยาร้องไห้หนักมากให้เหตุผลว่ากลัวเด็กไม่ดังจากนั้นเลยไม่คุยกับเด็กปั้นผู้ชายกลิ่นเริ่มชัดขึ้นเพราะหึงหวงมีอยู่วันหนึ่งอยากพาเด็กขึ้นเครื่องบินทั้งที่ภรรยาป่วยเข้าโรงพยาบาลพอไปขึ้นเครื่องบินก็หายเงียบกลับดึกเมียต้องโทรตามจากนั้นกลับบ้านมาร้องไห้กับภรรยาและบอกว่าขอคบเด็กปั้นผู้หญิงคนนี้ได้ไหมภรรยาเลยถามว่าได้กันแล้วเหรอผู้จัดการก็ตอบว่าได้กันแล้วก็คือได้กันตอนอายุสิบสี่นั่นแหละซึ่งฝั่งภรรยาเลยไปบอกแม่ของน้องผู้หญิงแม่น้องผู้หญิงก็ตอบกลับว่ามันเป็นเรื่องปกติจากนั้นฝั่งภรรยาหลวงก็โดนถล่มเพราะจะฉีกสัญญาค่ายทางครอบครัวผู้จัดการแฟนคลับถล่มด่าภรรยาเลยตัดสินใจอ่ะหย่าก็ได้แต่ขอสามแสนแต่เขาไม่ให้จากนั้นก็ไม่ได้หย่าเพราะอยากเริ่มต้นใหม่แต่สุดท้ายก็โดนยุให้หย่าเลยได้หย่าจริงๆแต่ก็โดนข่าวเสียหายๆว่าที่หย่ากันเพราะภรรยาหลวงนี้ไปมีใหม่พอเลิกกันได้สักพักฝ่ายชายชอบโทรมาระบายว่าเด็กปั้นผู้หญิงชอบนอกใจไปมีอะไรกับคนในวงต่อมาทางด้านเพจดังตลาดล่างอัปเกรดได้ออกมาเผยว่าสายหลุดไปแล้วสายหลุดทิปไม่ได้ยินทิปโทรกลับมาขายขำเหรอคะเดี๋ยวเตรียมเจอฉันแหกหลักฐานเด็ดรับรองว่าแซ่บเผ็ดมันนัวแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจาก ที news ขอบคุณค่ะ